อืม
อันนี้ซอยอย่างซอย
ซอยห้า
ซอยห้าเข้าเข้าวัดบ้านเหล่าเนาะ
วัด อืม
ซอยห้าเข้าวัดบ้านเหล่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพวกคนนะครับกลุ่มสับตองกินลำเนาะวันนี้เรามาแอวบ้าน บ้านเหล่านะครับตำบลทุ่งต้อมนะครับ มาแอวร้าน เฟรนช์ฟรายไก่ป๊อป ชีสบอลเนกเก็ตเฉาก๊วยน้ำ เฉาก๊วยนมสด เออ เตียวเตียวเข้าเต็มในร้านเลยครับ ร้านก็จะเป็นตกแต่งด้วยดอกไม้สวยงามนะครับ เฟิร์นกล้วยไม้ มีบัวตรงนี้ตัว อันนี้เจ้าของกำลังปลูกต้น ต้นอะไรอย่างก็
ดาวกระจาย
เออต้นดาวกระจายนะครับถ้าหน้าหนาวแล้วมันจะออก งามขนาดครับ แค่หัวงามมองใดต้องมาแอวบอกครับอันนี้เป็นต้น มะลิก็พูดถึงว่าต้นอย่างไร
พูดดอกดอก
ดอกพูดเออบ้านก็มีเจ้านาคหมู ร้านนี้จะอยู่ข้างวัดบ้านเรานะครับ เตียวเข้ามาครับ ภายในร้าน จะเป็นอย่างนี้นี้นะครับ โอ้ก็เจ้าของร้านนะครับ
อ่า จ้า
นี่เป็นเจ้าของร้านนะครับ ชื่อว่าน้องเนย
น้องเนยเจ้า
อยู่บ้านเราเนี่ยนะครับ วันนี้ น้องเนยก็มีร้านน้องเนยก็มีมีอย่างบ้างก่อนเนาะ
มีกาแฟสดนะคะ แล้วก็เฉาก๊วยนมสด แล้วก็ของทอดพวกเฟรนช์ฟรายชีสบอลนักเก็ต เจ้า
อ๋อ มาดูของที่ ป้าเขาไหมเหรอ
อันนี้กาแฟเจ้า
เมนูเด่น
เมนูเด็ดของร้านนะคะ วันนี้ มีกาแฟสดนะคะ ชีสบอล แล้วก็เฟรนช์ฟรายราดชีสนะคะ
ชิมก่อน
ชิมก่อน
อันนี้ไข่นะครับราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ราคา ยี่สิบบาทค่ะ อันนี้ก็ ยี่สิบบาท มีกาแฟสดที่ สามสิบบาท
กาแฟสดที่สามสิบบาท
เจ้า
อ๋อ
แต่เมนูทอดเริ่มต้นที่ ยี่สิบบาทหมดเลย
ยี่สิบบาท
เจ้า
ไทยไทยน้องน้องน้องเนยนี่งามนี่นี่
<laughs>
จะไปค้าง แล้วก่อน มีอย่างก็เมนู
มีนักเก็ต แล้วก็ไก่ป๊อป
ไก่ป๊อป
แล้วก็ไก่ป๊อปอ่าราดซอสเกาหลี
ราดซอสเกาหลี
จะเริ่มต้นที่ สามสิบบาท
อ๋อ
เจ้า ขนมปังอบกรอบหน้าต่างๆ
ร้านนี้เปิดมาเมินแล้วเหรอ
จะครบปีตุลานี้แล้วค่ะ
อ๋อก็ปีตุลาเนี่ยแล้วเนาะ บรรยากาศในร้านก็โอเคนะครับตกแต่งไว้สวยงามนะครับ อยู่ริมวัดวัดนี่คือประตูเข้าวัดบ้านเราเนาะประตูหลังเนาะ
เจ้า ประตูหลัง อยู่ซอยห้าเลยค่ะทางเข้าวัดเลย
ซอยห้าปะตาเข้าวัดนะครับ
เจ้า
แม่ร้านอู่อู่ซ่อมรถครับ
อู่ซ่อมรถ
เออ ของใครวะโฮ
ของใครมาโฮ
<laughs> ของใครโม
มาทีเดียวได้สองอย่าง
อ๋อแล้วถามเราเปิดกี่โมงเปิดละ
เปิดแปดครึ่งถึงห้าครึ่งค่ะ
แปดครึ่งถึงห้าครึ่งนะครับ
หยุดทุกวันอังคาร
แล้วถ้าเขาอยากจะสั่งนะครับ
สั่งได้ค่ะ สองร้อยส่งฟรีระยะทางบ่เกินห้ากิโล
ห้ากิโล
เจ้า
บอกบอกกล้องเราพอเบอร์บอกเบอร์ครับ
อ่า ถ้าสนใจก็โทรมาได้นะคะ โทรมาสั่งก่อนที่เบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ด เก้าศูนย์สองห้า ค่ะ
ที่จริงวันนี้เอาเอาแอมนะครับ สุภาพร้านสุภาพคอฟฟี่ครับมาปามาส่งร้านนี้นะครับ แต่ว่าแกติดธุระไปแล้วเนาะแล้วก็มามีคนถ่ายเนาะคนถ่ายก็เลยเอาอันก็เลยเอาเอาอย่างก็เอาไข่วาวหมู
ช่างภาพส่วนตัว <laughs> ช่างภาพส่วนตัว
ช่างภาพส่วนตัวของร้านนี้นะครับถ่าย
เต็มละ
ถ่ายแน่นนี่ก็จะมีมีกาแฟอย่างว่าไหนนั่นเนาะ
เจ้าเป็นกาแฟสดค่ะ แล้วก็ชาเป็นอันนี้เป็นชาผงชา
เต็มละ